สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยนะครับวันนี้พาดูโรงเพาะเห็ดนะครับขนาด 2x4 เมตรนะครับ ก็หลังจากบรรจุก้อนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ต่อระบบรดน้ำนะครับโดยใช้หัวพ่นหมอกนะครับก็เปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับ ในชั้นตอนนี้นะครับพี่ต้อมกับพี่เล็กกำลัง เปิดหน้าก้อนอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด16 ชั้นนะครับชั้นหนึ่งก็แนวยาวประมาณ35ก้อนนะครับโรงนี้บรรจุได้ประมาณ 1,100 แต่ถ้าใส่เต็มที่ก็ได้ 1,200 ใส่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับจะแตกต่างจากโรงร่มนะครับโรงร่มก็ประมาณ 1,000 ก้อนจะใช้พื้นที่ประมาณ3 เมตร 20นะครับอันนี้ก็จะเป็นเห็ดแล้วแต่พื้นที่ว่าใครจะสะดวกนะครับอันนี้จะเป็นระบบแบบเรียงนะครับเมื่อวานเป็นแนวดิ่งนะครับ หรือว่าใครมีพื้นที่กว้างก็ทำเป็นทรงตัว A ได้นะครับ ถ้ากว้างหน่อยตรงกลางเนี่ยก็จะทรงเป็นตัว A นะครับแต่ว่าเราทำแค่ไซส์พอดีแค่2 เมตรนะครับอาศัยว่าเดินสะดวกนะครับก็เลยออกแบบมาลักษณะอย่างนี้แล้วก็ติดตั้งง่ายเคลื่อนย้ายง่ายนะครับเป็นแบบที่ทำเหมาะสำหรับ ข้างบ้านนะครับจะใช้พื้นที่ข้างบ้านที่เหลือหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าข้างบ้านที่เราอยู่มีเพิงเก่านะครับแล้วก็มาปรับปรุงได้นะครับเปลี่ยนจากโรงจอดรถหรือโรงเก็บของไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ลองมาทำเห็ดดูนะครับแต่ว่าเริ่มต้นอย่าทำเยอะนะครับลองเรียนรู้ดูก่อนนะครับหาพื้นที่ใกล้บ้านลองไปดูก่อนว่าเขาทำเห็ดกันแบบไหนนะครับแล้วก็เราจะขายยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดคน อยากทานเห็ดเพื่อสุขภาพนะครับเราก็ลองเลี้ยงได้เลยนะครับ 20-30 ก้อนพอต่อ1ครัวเรือนแน่นอนนะครับแล้วก็พอเหลือแบ่งปันให้เพื่อนบ้านได้ด้วยนะครับ หรือจะเลือกเป็นกิจกรรม ให้กับผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็มันคือการเพาะเห็ดเนี่ย มันไม่ร้อนนะครับ อากาศมันสบายถ่ายเทเพราะว่ามันอยู่ในร่มนะครับ ก็เลือกได้ตามจุดประสงค์ที่เราจะทำนะครับก็สามารถทำกิจกรรมเป็นส่วนร่วมของครอบครัวได้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับลองดูนะครับใครสนใจลองมาดูต้นแบบที่เราทำได้นะครับอยู่ที่ สวนไทยมุงวังน้ำเขียวนะครับ ก็ลองดูมีประสบการณ์ดีๆแชร์ให้นะครับอันนี้ก็คือเปิดหน้าก้อนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใคร เพิ่งเอาไปทำนะครับเพิ่งได้รับก้อนนะครับอย่าลืมแอลกอฮอล์นะครับฉีดแอลกอฮอล์ก่อนทุกครั้งนะครับในการเปิดหน้าก้อนนะครับเขี่ยเม็ดข้าวฟ่างออกมานะครับ บางครั้งถ้าเราเจอหนอนเจอแมลงนั้นเป็นเรื่องที่มันอาจเกิดขึ้นได้นะครับก็เขี่ยมันออกมานะครับแล้วก็ มี ส่วนผสมของสมุนไพรในการฉีดพ่นอีกทีนึงนะครับ เนี่ยครับลักษณะอย่างนี้จับคอไว้นะครับหนึ่งข้าง นะครับแล้วก็ใช้ปลายช้อนนะครับ อย่าลืมแอลกอฮอล์นะครับต้องฉีดทุกครั้งนะครับฉีดมือด้วยฉีดที่ช้อนด้วยนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ย ถ้าใครยังไม่เคยฉีดก็ลองดูครับนี่ไม่เคยเห็นเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ย ทำง่ายครับลองดูนะไม่ยากครับแล้วก็หลังจากการเรา เขี่ยหน้าก้อนออกแล้วนะครับก็ประมาณสัก3 วัน 4 วันก็จะออกแล้วครับเพราะว่าเชื้อนี้มันจะเต็มมากนะครับโดยปกติเห็ดเขาจะออกทุกๆ 7-8 วันนะครับแล้วก็ก้อนเชื้อเนี่ย มีอายุ อยู่กับเราประมาณ 3-4 เดือนได้สบายๆนะครับเขาจะให้ออกผลผลิตทุกๆ 7-8 วันนะครับก็ลองดูนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสนใจทักสอบถามมาใต้คลิปนะครับหรือใครจะมาดูนะครับจะแชร์ประสบการณ์ให้ นะครับอย่าเพิ่งเดินทางนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ